แต่ว่าตอนนี้เราห้ามแพ้ว่ะ มันช็อกมากลางวงอย่างนี้บาดเข้าไป ช็อกผมช็อกเข้าไปป๊อป บาดหาย หาย ใจเย็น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  อุ้ยโอ้โห
Got to run me through. Hold on, think again. Don't you know
บ๊อบหูยหาย
what you're expecting? But you sure got the clue. How about if we go?
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับอยู่กับผม jarn P แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวโหมดใหม่ที่มีชื่อว่า My Battle นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะไม่ได้มาแบบ ปกตินะมาพิเศษ เห็นแล้วนี่ไหมฮะ นี่ ดาบแดง อย่างที่คนทราบไปอย่างที่คลิปก่อนนะที่ผมรีวิวไปในการเล่นหยาน เกิดมาเราจะเวล15เลยและของเต็มเลยนะฮะตัวที่เราจะไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องอะไรเลยแค่วิ่งไปเก็บไม้โรงเรียนกลางแล้วก็แลกค่ากันแค่นั้นนะครับผม แล้วก็เราใช้พลังแฝงไม่ได้ใช้ก่อเกิดไม่ได้ฟาร์มไม่ได้นะเราจะใส่กันอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็นี่นะผมได้เตรียม rune มาเฉพาะโหมดนี้โดยเฉพาะเป็น rune ซอส10 เม็ด Assassinate 10 เม็ดแล้วก็ Purity 10 เม็ดนะครับผม ในการเล่นมาล็อกในครั้งนี้นะฮะ ทุกคนทราบดีว่ามาล็อกเป็นตัวที่ถ้าเข้า late game ได้คือโคตรเชี่ยเลยโกงมากๆนี่ผมจะมาเล่นมาล็อกดาบแดง6เล่มในโหมด By Battle นะครับจะเป็นยังไงไปดูกัน แล้วเจอมาหลอกด้วยกันว่ะเฮีย มาว่ะโอ้โหได้แก้ลูกได้พอดีเลย มาละ ว่าต้องไม่ผมว่าลองนี่แต่ผมว่าต้องออกรองเท้ามาอันหนึ่งว่ะ ไม่งั้นไม่ได้เดิน ตัวเข้าไปกลางวงปบ ปบ ไอ้เหี้ยแวนจุก บ๊อบหูยหาย บ๊อบหาย 4,000 กว่าเหี้ยโคตรแรง ตอนนี้เราห้ามแพ้ว่ะ มันช็อกมากลางวงอย่างนี้บาดเข้าไป ช็อกผมช็อกเข้าไปป๊อป บาดหาย หาย ใจเย็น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  อุ้ยโอ้โหเฮียกระสุนสี กระสุนแดงแม่งกระจายสัสเฮีย โอ้ยแวนนี่ฟิกว่ะเข้าไวไม่ได้เลย ไอ้เฮียโคตรแรง โอ้โห มันโคตรแรงเลยเฮ้ย ปาดทับปั๊บ มาดิมาดิ มากูสู้อ่ะสู้อ่ะแล้วกูสู้อ่ะ กูสู้อ่ะมาดิ โอ้โหเฮียแวนโคตรโกงเลย เฮ้ยชัดดาวมาว่ะ ปาดตบ รอก่อน ปาดจะไปทีนึง ต้องช็อกเข้าไป ฮึบ ไม่ต้องเล่น จังหวะนี้ยังไง ยังไง รอก่อนดัก jump scare เฮ้ยมันเห็น พี่แหวนนี่โคตรเหี้ยเลย เอาแม่งดี โอ้ย skill หมด skill หมด skill หมด เออ ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน ดึงก่อนชนะแล้ว ดึงก่อน เฮ้ยโดด มีช็อค บ๊อบ บ๊อบ มาดิ ยังไง เฮ้ย ผมดูดต้องปาดปุ๊บ ชุบ มาดิมาดิ มาดิ เอาว่ะ โคตรแรง และนี่คือทั้งหมดของ My Battle นะครับผมสำหรับมาล็อกดาบแดง6เล่มในครั้งนี้ไม่ใช่6เล่มสิ5เล่มรองเท้าคู่หนึ่ง นะครับผมดู damage จบเกมดิ เช็ดเค damage 100,000โคตรเอา <laughs> ดาบแดง ดูผมออกของดีคือโคตรเกรียน เงียบแล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่อง jarn P ด้วยนะครับผมไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย